วันนี้เมื่อ 19 ปีที่แล้ว มีการชุมนุมหน้าสถานีตำรวจภูธรอำเภอตากใบครับ เรียกร้องให้ปล่อยชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน 6 คน ที่ถูกจับเพราะเจ้าหน้าที่กล่าวหาว่าแจ้งความเท็จ ว่าถูกกลุ่มติดอาวุธปล้นปืน 6 กระบอก แต่เมื่อเทียบกับกรณีทหารถูกปล้นปืน 300 กระบอก เมื่อต้นปีเดียวกันนั้น กลับไม่มีการจับกุมทหารครับ จึงเกิดความรู้สึกไม่เป็นธรรมทำให้มีผู้ชุมนุมรวมตัวกันกว่า 2,000 คน หน้าสถานีตำรวจภูธรอำเภอตากใบ ในที่สุดมีคำสั่งสลายการชุมนุมครับ และมีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันที 7 คน แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นครับ มีการควบคุมตัวผู้ชุมนุมอีก 1,370 คน จับนอนซ้อนทับกันบนรถบรรทุกทหาร 25 คัน ใช้เวลาขนย้ายกว่า 6 ชั่วโมง ระยะทางเกือบ 150 กิโลเมตร ไปค่ายอิงคยุทธบริหาร สุดท้ายเกิดเหตุน่าสลดครับ มีผู้ถูกควบคุมตัวเสียชีวิตระหว่างการขนย้าย 78 คน รวมแล้วมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ถึง 85 คนครับ แม้ภายหลังจะมีการชดเชยเยียวยาแก่ผู้บาดเจ็บ และครอบครัวผู้เสียชีวิตครับ แต่ยังไม่สามารถเอาผิดกับผู้ที่มีส่วนรับผิดชอบในเหตุการณ์ครั้งนั้นได้ ซึ่งอายุความกำลังจะหมดในวันที่ 25 ตุลาคมปีหน้า ปี 2567 ครับ